ไอ้กรรมการสิบคนนี้มันมีไว้ทำอะไรบางคนก็บอกว่ามีไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเพราะว่าไม่มีทางไปล้มล้างแพทยสภาได้
ครับ
คนตั้งเจ็ดสิบคนมีมติเสียงค่อนข้างจะมากที่ออกมาว่าแพทย์สองคนนั้นควรพักใบอนุญาตชั่วคราว
ครับ
และมีคนหนึ่งก็ว่ากล่าวตักเตือนแต่ก็มีอีกคนหนึ่งเขาบอกว่าการที่ตั้งตรงนี้ก็เพื่อหวังมือนักการนักกฎหมาย
ครับ
ไปดูช่องระเบียบขั้นตอนข้ามขั้นตอนหรือไม่และอันนี้ได้มาครบถ้วนหรือเปล่าให้ความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ช่วยได้ว่าเออถ้าดูตรงนี้ก็สามารถที่จะลงนามเพื่อวีโต้ได้
อืม คือใจคุณสมศักดิ์อ่ะ ผมเชื่อนะว่าอยากจะวีโต้
ทำไมคุณเชื่อตรงนั้น
ใครๆก็รู้ โธ่คุณสมศักดิ์นี่แกอยู่กับทุกอำนาจทุกรัฐบาลมาก่อน เราก็พูดอยู่เสมอว่า แกสามารถที่จะเข้ากันได้กับทุกรัฐบาล แกสามารถที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะเข้ากับอำนาจ